สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่เรามีรถเครน เป็นรถเครนกระเช้านะครับ มารีวิวให้น้องๆได้ดูกัน รถเครนกระเช้าคันนี้นะครับ ได้มาจากร้านของเล่นที่น้องๆน่าจะเห็นกันเยอะในช่วงนี้ก็คือ ทุกอย่าง 100 บาทนะครับเขาก็จะมีไปออกงานอยู่ตามตลาดตามที่ขายของตามฟู้ดวิลล่าตาม market ต่างๆนะครับ อันนี้มีมาแถวบ้านเราก็เลยไปสอยมา 1 คัน 100 บาท เรามาดูกันว่า 100 บาทเนี่ยมันจะเจ๋ง มันจะแน่ มันจะตรงปกขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถที่มีแบตเตอรี่นะ ต้องใช้แบตเตอรี่เพราะอะไร มีไฟ มีเสียงนะครับ แล้วก็ขับวิ่งได้ด้วย free turn ก็คือหมุนได้รอบนะครับ หรือว่าเป็นรถที่แบบวิ่งชนแล้วถอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชัน 100 บาทเนี่ยที่เขาเขียนมาเนี่ยมีไฟมีเสียง แล้วก็วิ่งได้ชนตามปกเนี่ยมีไฟมีลายต่างๆเนี่ยมันจะตรงปกไหมนะครับ ไปดูกันเลยอ่ะก่อนเข้าไปดูดูกล่องกันก่อนนะครับ truck เนี่ยแล้วก็อันนี้ truck กับ excavator รวมกันเป็น trackcavator นะครับโอ้โหเล่นคำได้สุดยอดมากนี่ด้านหน้าด้านหลังกล่องเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังจะมีโลโก้พวกสัญลักษณ์มาตรฐานมาให้ด้วยนะครับคันนี้ 100 บาท แต่ว่าผ่านมาตรฐานมอกด้วยนะครับของเล่นนี่ใช้ได้แล้วก็นี่นะครับก็มีทั้งหลายรูปแบบอันนี้ที่เราได้มาเป็นรถกระเช้านะแต่ว่าจากรูปเนี่ยแสดงว่าเขามีเป็นรถบรรทุกด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลย แกะออกมาอันดับแรกนะครับออกจากกล่องมาแน่นอนสงสัยกล่องใส่ไม่พอก็เลยต้องแยกกระเช้ามาโอ้โห ออกมาอย่างนี้ พร้อมเล่นไหมดูดูดูตรงปกไหมตรงปกไหมนี่นี่นี่ตรงปกไหม โอ้โหยิ่งสักกว่าตรงปกเหมือนกับเอาถอดรูปมาเลยอ่ะ นี่ นะครับก็คือคันนี้ 100 บาทดูอันดับแรกติดกระเช้าก่อน นะครับติดกระเช้าก่อนติดกระเช้านี่กระเช้านะครับมาเป็นแบบแยกมาเพราะว่ากล่องคงใส่ไม่พอแล้วก็มีกระเดื่องใส่เข้าไปในรูนี้ปุ๊บอ้าวโหเรียบร้อยไม่มีความซับซ้อนนะครับน้องๆเล่นได้สบายมาก นะครับสำหรับเจ้าเครนกระเช้าคันนี้นี่อันดับแรกก่อนเปิดเครื่องดู หมุนได้ 360 องศา แล้วก็เป็นเฟืองแบบเป็นซี่ฟันนะครับก็คือแบบแข็งๆไม่ได้แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ว่าเสียดายมันติดตรงนี้เห็นไหม พอหมุนแล้วมันไม่ 360 เพราะอะไรเพราะติดตัวนี้มันใหญ่เกินไปนะครับแหมก็เลยได้แค่นี้อ่ะแต่ก็โอเคเพราะว่ามันเป็นรถแบบวิ่งหมุนชนเนาะไม่ใช่แบบเป็นรถของเล่นที่เรามาใช้ตักหินตักทรายหรือแบบทำสถานการณ์สมมตินะเพราะฉะนั้นนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้มากนักนะครับตัวเครนดูสิเป็นยังไง ยืดอ่ะยืดได้นิดหน่อยนะครับยืดได้นิดหน่อย ยืดได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง ยืดขึ้นยืดลงอ่ะยืดได้ประมาณไหนประมาณสักนี่ ประมาณสัก5เซนตรงนี้นี่เห็นไหมที่มีร่องอีกร่องหนึ่งนี่5เซนนะครับกระเช้าก็ นี้ได้ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับนี่เห็นไหม คันใหญ่เหมือนกันเนี่ยต้องเอากล้องหลบไกลเลยนะครับตัวรถกระเช้านะครับก็มีรายละเอียดมาลงสีมาค่อนข้างน้อยก็คือลวดลายเนี่ยเป็นแปะสติกเกอร์นะโบราณนิดนึงนะครับเป็นแปะสติกเกอร์มาลวดลายก็คือไม่มีเลยนะครับเป็นแบบ สีเดียวเพียวๆแล้วก็แปะสติกเกอร์สีดำคาดมานะครับรายละเอียดของตัว เครนนะครับก็รายละเอียดใช้ได้หมุนได้ประมาณเนี่ยเกือบ200 องศานะครับเกือบรอบแต่ว่ามันติดตรงนี้คือเครนมันใหญ่นะครับ แล้วก็ห้องคนขับดูก็มีพวงมาลัยหลอกๆมามีที่นั่งนะครับสำหรับใครที่มีคนขับตัวจิ๋วๆแล้วใส่เข้าไปได้นะเพื่อความสมจริงนะครับกระเช้าก็เอาคนแบบตัวเล็กๆขึ้นไปยืนได้เนาะอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเล็กขึ้นไปยืนได้ยืดหดนะครับรายละเอียดห้องเครื่องต่างๆก็ทำมาให้นะครับรายละเอียดก็ถือว่าโอเคนะกับ100 บาทเราไม่คิดอะไรมากแล้วก็ตรงนี้นะครับสังเกตไหมนี่สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเป็น part ใสนะครับแล้วก็น่าจะมีหลอดไฟอยู่ข้างใน เนาะเดี๋ยวเราจะได้เปิดดูกันว่ามันจะตรงปกไหมคือมีเสียงมีไฟแล้วก็วิ่งชนถอย ตัวล้อนะครับ เห็นอย่างนี้เหมือนยางแต่จริงๆเป็นล้อพลาสติกนะครับล้อพลาสติกทั้งหมดเลยมี6ล้อแล้วก็แน่นอนรถที่แบบชนถอยด้านล่างก็จะมีล้อฟรีแบบนี้นะครับมาให้ด้วยอันนี้เราใส่ถ่านเราแล้วลองดูสิ นี่สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อ๋อวิ่งไหมวิ่งไหมดูวิ่งไหมวิ่งไหมอ่ะชนถอยชนถอยไหมชนถอยไหมอ่ะวิ่ง อ๋อด้านหลังนี่ด้านหลังมีคำว่า toy นะครับเห็นไหมสมจริงไหมอ้าวชนถอยแล้วไม่ถอยอ่ะชนแล้วไม่ถอย หลุดกรอบหลุดกรอบ นี่เป็นไงเป็นไงใช้ได้นะครับเครื่องแรงเลยแต่ว่าการชนแล้วถอยอาจจะน้อยสักนิดนึงหมุนหมุนหมุนอ่ะ ชนมือชนมือชนมืออ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะโอเคละหยุดก่อน อ๋อคำว่า toy มาจากตรงนี้นะครับนี่ดูตรงนี้เป็นคำว่า toy เห็นไหมแล้วดูที่พื้นดูที่พื้นนี่ที่พื้นก็มีคำว่า toy เห็นไหม นี่ที่พื้นไฟให้เป็นคำว่า toy เห็นไหมโอ้โหไม่ธรรมดามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าเป็นจุดขายที่ดีนะครับแต่ก็เสียงมีเสียงด้วยแต่ว่า ก็เสียงอาจจะดังไปนิดนึงคุณพ่อคุณแม่เล่นอาจจะรำคาญหน่อยนะครับอ่ะเราลองดูอ่ะรีวิวตอนเปิดก่อนนี่ไฟด้านในนะครับจะกระพริบเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีแดงสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินแบบนี้นะตรงนี้ไม่กระพริบแต่ว่าก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นแค่ไฟเนียนๆนะครับนี่จะเป็นแฉกๆออกมาแบบที่พื้นนี่เนาะนะครับด้านหลังที่บอกเมื่อกี้เป็นไฟตัวสอนคำว่า toy ทีนี้เราปิดเครื่องไปแล้วนะครับกลับมาดูกันแบบว่ารายละเอียดอีกนิดนึงนะครับสำหรับห้องคนขับนะครับกระจกด้านหน้าเป็นพลาสติกขุ่นนะครับแต่ว่าแสงทะลุได้สีออกฟ้าๆนะครับเพื่อให้เห็นแสงด้านในแล้วก็มีสติ๊กเกอร์มีทะเบียนต่างๆแล้วก็ด้านหน้ามีลงสีเงินมาให้นิดนึงนะอย่างน้อยก็มีไฟเลี้ยวด้านหน้าลงสีมานะครับมีรายละเอียดพวกใบปัดน้ำฝนกระจกมองข้างมาให้นะครับรายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้นะราคา100 บาทคิดดูสิวิ่งได้ชนแล้วถอยมีไฟมีเสียงตัวกระเช้าหมุนได้นะครับแล้วก็ ยืดหดได้รายละเอียดแบบนี้เนี่ย100 บาทถามว่าคุ้มไหมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คุ้มนะครับคุ้มสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปเจอที่ร้านของเล่น100 บาทหน้าตาแบบนี้วันนี้Ohmykid รีวิวให้ดูแล้วสนใจก็ซื้อมาเล่นหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ